สวยและหน้าเด็กมาก ผิวสวยเป็นอมตะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอ้อน เกวลิน เปิดสี่เคล็ดลับเพื่อผิวสวยดูเด็กกว่าวัยเหมือนสตาฟไว้ในวัย 45 เรื่องความสวยความงามไม่เข้าใครออกใครเหมือนคำนิยามที่ว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย แม้แต่กาลเวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกับนางเอกสาวอ้อน เกวลิน ที่เป็นต้นแบบให้กับผู้หญิงวัย 40 มากมาย ในด้านการรักสุขภาพผิวพรรณ งานนี้สาวอ้อนได้มาเปิดเผยเคล็ดลับในการดูแลตัวเองในแบบฉบับของเธอเห็นแบบนี้อายุ 45 แล้ว แต่เธอยังคงความสวยอมตะไว้ได้ขนาดนี้ต้องตบมือให้ผู้หญิงคนนี้ดังๆ โดยอ้อน เกวลินเผยเคล็ดไม่ลับว่า ต้องบอกว่านะว่าปัจจุบันร่างกายเราไม่เหมือนเมื่อก่อนสมัยก่อนไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยเป็นอะไร เดี๋ยวนี้อะไรมากไปคือไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นหลักๆ เลยที่อ้อนทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ เรื่องแรกคือเรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้อ้อนจะพยายามทำในช่วงเช้าก่อนไปส่งลูกไปโรงเรียนอ้อนก็จะวิ่งพยายามที่จะทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอ และสิ่งหนึ่งที่พยายามทำให้ได้ทุกวันคือพยายามตากแดดเรื่องของแสงแดดทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วเราก็ไม่เป็นอะไรง่ายๆนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องของการทานอาหารทุกวันนี้ก็ปรับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เพราะว่าเป็นคนทำงานดึกบางทีเราก็ทานดึกสุดท้ายก็ป่วยเป็นกรดไหลย้อน ตอนนี้สิ่งที่พยายามทำก็คือพยายามวางแผนบริหารการทานตอนเย็นและไม่พยายามทานดึกค่ะ เรื่องที่3คือเรื่องของการนอน อันนี้พยายามไม่ให้ตัวเองนอนน้อยเกินไปและไม่พยายามนอนดึกเกินไปเป็น3เรื่องที่พยายามทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน เรื่องที่4การดูแลผิวหน้าต้องบอกอย่างนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะใส่ใจดูแล ตั้งแต่ช่วงที่เล่นละครเยอะๆตอนนั้น อ้อนเพิ่งมาดูแลจริงๆ จังๆเร็วๆนี้เอง เพราะฉะนั้นเลยต้องดูแลเป็นพิเศษสำหรับตอนนี้ก็ให้ความสำคัญกับการเลือกมอยเจอไรเซอร์มากขึ้น ให้ความสำคัญดูแลบำรุงมากขึ้นสมัยช่วงแรกๆที่เข้าวงการบันเทิงคือไม่ค่อยได้ดูแลเลยครีมกันแดดก็ไม่ค่อยทาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจครีมหาครีมบำรุงอะไรดีๆแต่เรียกได้ว่าณวันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปค่ะสำคัญเลยคืออ้อนจะเน้นเรื่องของความสะอาดเป็นหลักโดยส่วนตัวแล้วมีข้อเสียคือผิวอุดตันง่ายมากเทคนิคเลยที่รู้มาก็คือพยายามจะใช้น้ำแข็งน้ำเย็นๆล้างหน้านะคะอันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ต้องเสียเงินไปใช้ได้เลย เพราะจะทำให้เลือดสูบฉีดแบบเอาน้ำแข็งมาถูจนหน้าแดงเลยค่ะ อันนี้ถ้าทำได้สม่ำเสมอบ่อยๆ จะดีมากๆนะคะ เราจะไม่ต้องเสียเงินเข้าคลินิกทำอะไรเลย